กรรมแห่งอนาคต นี่คือคางคก นี่คืออึ่งอ่าง เอาอึ่งอ่างมาเกาะใส่หลังคางคกแบบนี้ ฟึบแล้วก็จะได้คางคกมิดอิน อึ่งอ่างขี่คางคกแบบ สองจุดศูนย์ เฮ้ย เฮ้ย โอ้อึ่งอ่างขี่คางคกแบบ สองจุดศูนย์ ลองลองเคลื่อนที่ขยับสิขยับขยับไปไป ฮันเน่ฮันแน่ฮันแน่ฮันแน่ ไปนี่ วันนี้ เริ่มเอาไปเลย การเดินทางอันยิ่งใหญ่ของสอง <laughs> ไปไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆเอา ไปเรื่อย ไปเรื่อย ไปเรื่อยไปเรื่อย แมวแมว แมวแมวแมว ไปแล้วไปนู่นแล้ว แมว โอ้โห หลังก็สบายใจเชียว จิบ ไปนู่นละ ไปนู่นละเอาส่งไปอึโถ อึชื่อ เราเดินทางต่อไป จะไปไหนล่ะสหาย จิ้มจิ้มหน่อย อืม แหมนี่สินะอึ่งอ่างขี่คางคก เดี๋ยวเดี๋ยว ก็ไม่ดีอ่าส่งถึงที่หมายแล้วโอเคไปที่อื่นต่อก็ขับรถติดไปด้วยว้าวหมดเลย ไปกันเลย โอเคถึงที่หมายแล้วลงก่อนลงก่อนลงนั่นแหละ ลงไหมลงไหม ลงไหมเนาะลงสิลง อีกตัวหนึ่งมามาด้วย ลง กูผิดอะไร ตัวนี้เออ เดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยเฮ้ยจะไปไหน แววจับกูมันทำไมนี่ ดูน้องสิ เออจับผมมาทำไมเออ ไอ้ยองวัดเอออ้าวตัวเฮ้ยเฮ้ยจะไปไหน ไปไหนไปไปไหนไปไหนไปไหนนี่ขับรถไปนะ ไปเลยไอ้หนูเฟียว เฟียวไหมล่ะเฟียวไหมล่ะนี่ เฟียวไหม อืมไป ไปกันเลยไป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  อืมมันกำลังจะไปขึ้นไปเรื่อยๆวิววิว <laughs> ล่วงเจเอ็งจะไปไหนเอ็งเพิ่งได้รับลูกเคอเห็นไหมเนี่ย เอาขึ้นหลังคางคกได้ดีแล้วไป ไปสู่อิสรภาพ ไม่ใช่อิสรภาพคือหลังประตูนั่นต่างหากแหวกนั่นแหละ ไปเล่นน้ำฝนได้เลย <laughs> รีก็เออเราได้เวลาไปกันเลย ลุย ลุยเลย นั่นแหละ โอ้โหโอ้ย <laughs> ลุยเร็วเป็นไงบ้างล่ะแตงโม เออลืมบอกไปนี่คือแตงโม โอ้ขอโชคดีนะแตงโม เดินทางปลอดภัย แตงโม ไปเลย เดินทางปลอดภัยแตงโม แตงโม แตงโมชโยโฮฮิวลาก่อย